ข้อมูลจาก Media Agency Mindshare ระบุว่า คนไทย 24 ล้านคนเล่น Facebook 18 ล้านคนเล่น Line และ 1 ล้าน5แสนคนเล่น Instagram ความนิยมใช้สื่อสังคมออนไลน์ของคนไทยทำให้ผู้ประกอบการย่อยๆ มีช่องทางใหม่ในการค้าขายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขายเสื้อผ้า สินค้าแฟชั่น สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้แต่อาหาร โดยไม่ต้องใช้เงินลงทุนที่สูงอีกด้วย
ประเทศไทยเนี่ยต่างจากประเทศอย่างในโซนอเมริกาหรือยุโรปที่เขาจะมีอินเทอร์เน็ตก่อนเราประมาณสัก 20 ปีแล้วใช่ไหมคะของเรานี่เพิ่งมีประมาณอยู่ที่ 15 ปี 15 ปีของเมืองไทยเนี่ยมันมีการเติบโตเนี่ยเนื่องจากว่าการเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วเนี่ย Facebook เริ่มกำเนิดขึ้นนะคะ 3 ปีที่แล้วเนี่ยมี user ของ Facebook อยู่ประมาณ 700,000 คนเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ปัจจุบันมีอยู่ที่ 20 กว่าล้านคน ทุกคนเนี่ยแทบจะทุกคนเนี่ยต้องมี Facebook บางคนมีมากกว่า1 account ด้วย แล้วเมืองไทยที่ต่างออกไปก็คือว่า ของเราเนี่ยเรียกว่าเป็น social commerce นะคะ คือคนไทยเนี่ยจะมีความเชื่อถือในแง่ของคนที่อยู่ใกล้ชิดเรา หรือว่าคนที่เรารู้จักเนี่ยมากกว่า ประเทศไทยเนี่ย ค้าขายผ่าน Instagram ผ่าน Facebook ซึ่งประเทศอื่นไม่มีนะคะ ประเทศอื่นเนี่ยเขาจะต้องผ่าน eBay ผ่าน Amazon คือเป็นหลักเป็นฐานมีการโอนเงินกันชัดเจน แต่ของไทยไม่ใช่
สำหรับเจ้าเล็กๆนะคะที่อาจจะอยากคิดทำ E-commerce บ้างขายของผ่านทางออนไลน์บ้างมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
คำแนะนำอย่างแรกเลยคือให้เริ่มเลยนะคะ เริ่มเลยทีนี้เนี่ยเราเงินทุนไม่มากเนี่ยอาจจะใช้เนี่ยผ่านโซเชียลมีเดียก่อนนะคะ แต่ว่าต้องมีเขาเรียกว่าคือ consumer เนี่ยผู้บริโภคเนี่ยใช้เนี่ยหลายๆเขาเรียกหลายๆ device หลายๆจอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หลายๆโปรแกรมอย่างเช่น Facebook Instagram เนี่ยเราต้องมีให้หลากหลาย เพื่อว่ารองรับว่าผู้บริโภคเนี่ยเข้าหาเราเมื่อไหร่เนี่ยก็ได้ทันที แล้วก็ต้องให้มีในแง่ของเรื่องของระบบความน่าเชื่อถือ อันนี้สำคัญ เพราะว่าถ้าเกิด consumer เนี่ยซื้อไปแล้วแล้วเขาไม่ได้รับของอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่มีข่าวอย่างที่ผ่านๆมาเนี่ยจะมีว่าได้กล่องเปล่ามาบ้างหรืออะไรมาบ้างเนี่ย มันจะทำลายทั้ง industry แล้วก็ทำลายตัวคนเอง เพราะว่าพอ consumer เนี่ยไม่ ประสบการณ์เดี่ยวของ consumer เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นประสบการณ์หมู่ได้โดยภายใน1คลิกนะคะ เพราะว่าเทียบว่าเดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยเราจะมีเพื่อนบน Facebook เนี่ยอย่างน้อยๆเลยประมาณ 150 คน แล้วก็มี 27% เนี่ยมีเพื่อนมากกว่า 300 คน เพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ของเราก็เลยกลายเป็นประสบการณ์หมู่ เพราะว่าถ้าฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าประสบการณ์ที่ดีมันก็กลายเป็นประสบการณ์หมู่ด้วยเหมือนกัน
แนวโน้มของ E-commerce ในเมืองไทยค่ะคิดว่าจะเป็นยังไงต่อไปคะ
คือเป็นอนาคตต่อไปของเมืองไทยเนี่ยเป็น m-commerce แน่นอนแล้ว เพราะว่า 50% ของคนที่ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยเคยซื้อของผ่านออนไลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะซื้อมากขึ้น คือถ้าได้ลองซื้อของออนไลน์แล้วเนี่ยจะติดใจอะค่ะ เราเนี่ยยังไงก็ตามธุรกิจของ e-commerce มันไปอีกไกลแน่ๆ เพราะว่าเรายังมีคนที่ซื้อของอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้าเทียบกับ population ของเมืองไทยเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน 10%นะนะคะ เพราะว่าสมาร์ทโฟนนี่จะอยู่ประมาณ 20% ของ 22% ของคนไทยเนี่ยมีสมาร์ทโฟน แล้วก็ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยซื้อของผ่านมือถือด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตของเราก็คือว่าเป็น m-commerce
ตอนนี้เนี่ยเวลา ถ้าสมมติว่าเอาผู้บริโภค10 คนมานั่งอยู่ในห้องนะครับแล้วถามเขาว่าทำไมคุณชอบ E-commerce นะครับ เขาจะบอกว่าเพราะราคามันดี แน่นอนนี้เป็นจุดแข็งยังอยู่นะครับอันนี้แต่เนี่ยครับผมก็ทำไมมั่นใจใน E-commerce มากเพราะว่าเมื่อไหร่ ที่ผมมองว่าเหมือนประเทศที่นำใช่ไหมครับแบบอเมริกากับยุโรปนะครับหรือจีนหรือญี่ปุ่นและเกาหลีนะครับแบบนี้เนี่ย เมื่อไหร่ที่พฤติกรรมของเมืองคนไทยนะครับที่ผมเห็นเนี่ย กำลังปรับเหมือนประเทศนั้นนะครับ ตรงที่แบบว่า ไม่ค่อยเกี่ยวกับราคาแล้วแต่มาเกี่ยวกับความสะดวก เมื่อไหร่ที่พฤติกรรมเปลี่ยนเป็นความสะดวกนะครับเนี่ยมั่นใจเลยและตอนนี้เป็นกำลังเกิดขึ้นแล้วตอนนี้
ด้วยวิถีชีวิตของผู้คนวันนี้ที่เปลี่ยนไปนะคะ เราทุกคนจะเกี่ยวพันกับอินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และสื่อสังคมออนไลน์มากยิ่งขึ้น ก็ย่อมทำให้คนที่คิดอยากทำธุรกิจไม่ควรมองข้ามช่องทางออนไลน์ค่ะ ถึงแม้ว่าการขายของออนไลน์จะเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่เมื่อเทียบกับมูลค่ารวมของตลาดค้าปลีกแล้วก็คิดเป็นเพียง 5% เท่านั้นเองนะคะ นั่นก็แปลว่า E-commerce ในไทยนั้นยังมีศักยภาพที่จะเติบโตได้อีกเยอะค่ะสำหรับท่านที่สนใจก็คงจะต้องลงมือศึกษาแล้วก็ลองทำดูนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ